ตราบใดที่สัญญาณชีพยังมีฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันยังคงไหวต้องเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป แน่เพลงประจำตัวพอดีเลยสวัสดีวันจันทร์นะครับเพลงนี้ก็วันนี้วันจันทร์นะ เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหว ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป ครับเหนื่อยก็พัก ไหวก็ลุยต่อนะครับชีวิตเดินหน้าวันจันทร์สดชื่นครับ เมื่อวานก็มีงานดนตรีในสวนใช่ไหมก็เรียบร้อยขอบคุณCU Band ขอบคุณพวกเราที่ไปฟังเมื่อวานก็ขอบคุณนะครับมีแฟนคลับจากจันทบุรีนะเอามังคุดมาแจกที่งานด้วยแต่ว่าไม่รู้พวกเราได้กันเยอะเปล่าแต่โหเขามาแจกเป็นหลายร้อยกิโลเลยนะฮะแจกเป็นถุงเล็กๆมาใส่ถุงมาก็ คนไหนรับไปก็ช่วยบอกหน่อยว่าอร่อยไหมยังไงนะครับ